Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY to SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Say to Say You นะครับผมเมาส์ให้โลกรู้กับ Say You ที่รักก็ต้องบอกนิดนึงนะครับผมบอกไปก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วตอนที่เราอัดเนี่ยยังอยู่ในช่วงเดือนมกราเนาะผมก็ยังมีอาการไม่ค่อยดีนะครับ เกี่ยวกับการไอเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่เล็กน้อยอาจจะเยอะนะครับผมก็ถ้าผมไออะไรเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในช่วงของเดือนกุมภาเนาะอ่าที่เรา on air กันอยู่ตอนนี้นะฮะก็ยังอยู่ในช่วงเดือนแห่งความรักและแน่นอนนะครับผมเดือนนี้นะครับผมก็เป็นเดือนเกิดของพี่สาวของเรานะครับผมก็อยู่ในช่วงของ Miss Month นั่นเองนะครับผมอ่านะครับผมเป็นช่วงที่คุณมิสเหมาทั้งเดือนเพื่อที่จะมาขายนักพากย์ของเขานั่นเองวันนี้เขาจะมาขายใครเดี๋ยวเราไปลองรับฟังกันเลยดีกว่านะครับผมขอเชิญพี่มิสแล้วก็วันนี้มีอีกคนนึงครับผมคุณปาล์มครับผมเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้มากันแบบแพ็คคู่เลยนะครับผม
แพ็คคู่ค่ะแพ็คคู่เพราะว่าวันนี้เราแบบว่าจะมาแบบแปลกตานิดหน่อย <laughs> เพราะว่าปกติแล้วทุกคนก็ถ้าได้ยินเรามาขายใช่ปะทุกคนก็จะแบบว่าอ้าวเซยูชายใช่ไหม
อืม อ่านะครับผม
แต่ว่าอีพีนี้เรามาแบบแปลกตาค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมาขายเซยูหญิงค่ะ
อ่า
ใช
นะครับผม่ อ่าจะเป็นยังไงกันนะรสชาติใหม่ซะด้วยแล้ว
จะเป็นครั้งแรกที่ขายเซยูหญิงเราก็เลยต้องพาผู้ช่วยมาด้วยนะคะ
อ่านะครับผมอันนี้แบบมือขวาเลยไหมฮะ
เอ่อเลขานุการค่ะ
อ่า
เป็นเล
<laughs>
อ่ะวันนี้มาขายใครครับเนี่ย
วันนี้จะมาขายอุเอดะเรนะค่ะขออนุญาตเรียกว่าเรนะจังนะคะ
อ่าครับผม
อุเอดะเรนะจังนะคะก็เกิดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ปัจจุบันอายุ
ครับผม
สามสิบ แล้วก้าวก้าวขึ้นเป็นสาวอายุเลขสามแล้วนะคะบ้านเกิดอยู่
อ่า
จังหวัดโทยามะค่ะ ปีที่เดบิวต์คือปี สองพันสิบสอง รางวัลที่เคยได้รับนะคะ เซยูหญิงหน้าใหม่ใน เซยูอวอร์ดครั้งที่เก้า และเซยูสมทบหญิงใน เซยูอวอร์ดครั้งที่ สิบห้า ค่ะ ผลงานภาคที่ผ่านมาจะมีเซคิยะนารุจากคานายามาตะค่ะ
อืม
ซึโยริคานาโอะจากคิเมสึโนะไยบะ แล้วก็โอโทริโอกะนะคะ
อืม
ไทมาโดกาคุเอ็นนะคะแล้วก็ยูริสกิมิระ
อืม
ไดเมนชั่น ดับเบิลยู ค่ะ แล้วก็ชินโจอาคาเนะกริดแมนค่ะ
อ่าก็หลายๆเรื่องก็เชื่อว่าทุกคนต้องคุ้นเคยอย่างกันอย่างแน่นอนเอาเป็นคุณปาล์มก่อนละกันนะครับผมรู้จักกับคุณเลนะได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็มาจาก คิเมซึโนะ ยาอิบะ ดาบพิฆาตอสูรเลยค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้นคือน้องข้างบ้านเราอะค่ะ เขาชวนเราดูคิเมสึแล้วทีนี้แบบ เอ้ย เซยูบางส่วนก็มีรู้จักจากคิเมสึก็มีค่ะ ก็หนึ่งในนั้นก็มีเรนะจังด้วย ก็คือเรนะจังถ้าเป็นคานาโอะค่ะ ก็คือในเรื่องก็คือเป็นสาวที่นิ่งๆ อย่างที่รู้กันคือคาคานาโอะจะเป็นคนที่แบบเงียบๆ ขรึมๆ แต่ว่าในเรื่องก็จะเผยปมว่าคานาโอะมีปมยังไงว่าทำไมถึงเป็นคนนิ่งๆ
อืม
โอเอเรนะจังพากย์คานาโอะได้น่ารักมากๆค่ะ แต่ว่าถ้าจะปล่อยของก็คงรอไปอีกสักพักนึงเลยค่ะ <laughs> ทุกคนที่อ่านคิเมสึก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าตอนจบคานาโอะโคตรจะแบบเด่นมาก
อื ม นะฮะ แล้วพี่มิตรล่ะครับ
เอ่อจากคิเมสึโนะยาบะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบว่าตอนแรกก็แบบว่าผ่านผ่านตา
อืม
เพราะว่า
อืม
อย่างที่รู้กันช่วงหนึ่งก็จะซินเซยูชายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักเซยูชายมากกว่าเซยูหญิงอะไรอย่างเงี้ยเซยูหญิงก็จะรู้จักบ้างบางคนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าพอแบบว่าภาคคู่กับเมนบ้างหรือว่าภาคร่วมกันกับเมนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคานาคาตาบ้างก็เรนาจังก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าที่แบบว่าได้มาฟังเสียงเต็มๆแล้วก็แบบตั้งใจฟังแบบมากๆก็จะเป็นคิเมสึโนะยาอิบะในบทคานาโอะเนี่ยแหละอืมแต่ว่าที่โดนตกจริงๆเนี่ยจะเป็นน้องเลมอนจากมาชูรุค่ะอันนี้โดนตกอย่างหนักว่าเสียงเรนาจังน่ารักสุดๆเลยค่ะ
อ่า อืม ต้องเรียกคุณแซนมาแล้วไหมครับอันนี้
โอ้ยไม่ดีมั้งคะ
ถ้าให้เลือกมาคนละตัวเนี่ยชอบผลงานไหนที่สุดครับของคุณเลนะ
เดี๋ยวเราเลยแล้วกันค่ะ
อ่าโอเคครับ
ที่ ในบทหนึ่ง อันนี้เป็นแนวโชโจค่ะ คือเรื่อง Fruits Basket นะคะ โซมะคิสะค่ะ
อืม
เป็นหนึ่งในตระกูลโซมะที่ถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์ก็ต่อเมื่อเพศตรงข้ามที่ไปกอดกับคนในตระกูลโซมะก็จะเป็นแบบเป็นกลายเป็นสัตว์เลย ซึ่งคิสะนั้นเพศตรงข้ามก็จะเป็นผู้ชายก็คือสัตว์ก็คือเสือ ในเรื่องนี้เลยนะจังก็พากย์ได้เป็นคนที่มีทั้งความขี้อาย ความหวาดกลัว ความวิตก เพราะว่าในตอนแรกๆตัวคิสะจะเป็นคนที่กลัว ก็คือส่วนใหญ่น่าจะกลัวอากิโตะมากกว่า เพราะว่าอากิโตะในเรื่องจะเป็นคนที่แบบเรียกได้ว่าเป็นคนที่เป็นตัวต้นเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วทีนี้ความกลัวก็หายไปก็ตอนที่เจอนางเอกของเรื่องก็คือฮอนดะโทรุใช่ ก็คือเรื่องนี้เวเลยนะจังภาคได้แบบว่าน่ารักมาก
อ่านะครับผม
แล้วก็แบบดราม่าก็ดีแบบดีมากๆเลยค่ะ
แล้วพี่มิตรล่ะครับ
แน่นอนก็ต้องเป็นบทที่ตกเราได้อยู่แล้วน้องเลมอนมาชื่ออยู่แล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าแบบ น้องเลมอนน่ารักมากแบบน่ารักที่สุดในโลกแล้วเสียงเลนาจังก็ยิ่งน่ารักเข้าไปอีกแบบน่า
อ่านะครับผม
อยากจะยกคำว่าน่ารักมาโยนใส่เลนาจัง
อ่าแล้วนอกจากผลงานอนิเมะเนี่ยมีผลงานเกมด้วยไหมครับ
เกมที่อูเอะเรนะจังพากย์นะคะ เกนชิน
อ่าอ่ากันยูอ่าใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะ
ไม่แน่ใจเรื่องการออกเสียงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
กันยูค่ะ กันยูค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อน <laughs> เพื่อนเรียกกันยู กันยู ใช่ การยูจากเกนชินค่ะ <laughs> แล้วก็
เป็นเกมที่ทุก
อืม
มี
คนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองโอ้โห
แล้วก็มีอัพไนท์บทโรซาแล้วก็ล่าสุดค่ะลางดาวสปาร์เกิล
อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของผลงานอ่าเกมเนาะถ้าที่ผมเหมือนเคยได้ยินมาเนี่ยเหมือนเธอก็มีผลงานเพลงเหมือนกันด้วยใช่ไหมนะครับ
ใช่ค่ะมีผลงานเพลงด้วยนะคะเรนาจังเป็นศิลปินเดี่ยวสังกัดแลนทิสค่ะมีผลงานเพลงมากมายแบบว่ามีเพลงที่มิชชอบด้วยแต่ว่าคันจิอ่านไม่ออก
อ้าว
<chuckles>
ฟังก่อนนอนบ้างในบางครั้งหรือบางทีแบบว่านั่งทำงานอยู่ก็เปิดเพลงแบบ playlist เซยู run มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จะมีเพลงหนึ่งที่ตราตรึงใจมซอเสมอก็คือเพลงอ่าอนิโมเนะค่ะเพลงนี้น่ารักมากชอบเพลงที่แบบสไตล์สบายๆของเรนาจังมากแล้วยิ่งเสียงของเรนาจังเข้าไปอีกมันเลยทำให้แบบว่าเวลาทำงานมันจะดูไม่เครียดเท่าไหร่
อ่าก็ใครสนใจก็ลองไปหาฟังได้นะครับมีใน Youtube มีใน Spotify นี้ไหมฮะ
มีค่ะใน Spotify ไม่ล็อกโซนนะคะไปฟังได้พิมพ์ชื่อเอ่ออุเอดะเรนะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ขึ้นแล้วค่ะ
ใครสนใจนะฮะก็ลองไปหามาฟังกันได้นะครับแล้วคุณปาล์มล่ะครับผม
ค่ะก็คือเพลงที่เคยฟังก็อันนี้เลนาจังไป feat กับคุณพี่โอโนไดซิเกะคุณพี่โนดี
อืม
<laughs> ชื่อเพลงมาตาอาอูโตกิวะนะคะอันนี้เป็นเพลงหนึ่งในมินิอัลบั้มล่าสุด Sound of Love ของคุณพี่โนดีค่ะเป็นเพลงที่แบบมีความละมุนนุ่มนวลแล้วแบบด้วยเสียงทุ้มต่ำของคุณพี่โนดีกับเสียงน่ารักน่ารักของเลนาจังแบบเข้ากันมากเลยอะค่ะ
เพลงนั้นหวานมาก
<laughs>
<chuckles>
มากทุกคนต้องลองไปฟังนะคะ
แล้วมีเพลงอื่นอยากแนะนำอีกไหมฮะเอาอีกสักเพลงหนึ่งก็ได้ฮะ
เลือกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แบบว่าทุกคนฟังเราให้ดีนะคะทุกคนลองไปฟังเพลงอัลบั้มเนวิล่ามันดีมากทุกคนอัลบั้มเนวิล่าเพราะว่าในนั้นอ่ะเป็นหนึ่งในเพลงที่มีพุ่งๆไปอนิโมเนะก็อยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมีจะชอบฟังอัลบั้มนี้ของเรนาจังมากที่สุดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าพูดเรื่อง performance บนเวทีแบบว่าของเรนาจังจะบอกว่าชอบมากเพราะว่าชอบความสดใสใน stage อะค่ะที่แบบไปโปรโมทงานอะไรเงี้ยเป็นคนที่น่ารักเสมออะไรเงี้ยอยู่อยู่กับแบบว่าเซยูท่านอื่นก็แบบว่าสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมโปรโมทงานก็โปรโมทงานโปรโมทงานได้แบบคล่องแคล่วตามแบบฉบับของมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ส่วนใหญ่จะเห็นมุมน่ารักสดใสของเรนาจังเสมอหรือว่าเป็นเพราะว่าเราโฟกัสแค่เรื่องนั้น
<laughs> นะครับผม
คือเสียงเรนาจังก็ดีนะคะผลงานเรนาจังก็มากโขนะคะทุกคนติดตามเร็วติดตาม
อืม นะครับผมเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคนหน่อยละกันนะครับผมอ่ะมีมีของ
<laughs> ค่ะ
อ่า
สะสมอะไรเกี่ยวกับคุณเรนะบ้างไหมครับ
เออส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนิตยสารอยู่แล้วค่ะเพราะว่าซื้อซื้อมามันก็จะได้หลายหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหนึ่งในนั้นก็จะมีหน้าหน้าที่เรนาจังแบบไปลง
อืมอืม อืม
เราก็เลยแบบว่ามีรูปเรนาจังอยู่ในนิตยสารของเราอะไรอย่างเงี้ยกับเอ่อกูด
อ่า
character ที่อ่าเรนาจังภาคอย่างน้องเลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรื่องราววีรกรรมแล้วกันนะครับผมมีเรื่องราวอะไรของคุณเรนะเนี่ยอยากจะมาเล่าให้กับอ่าผู้ฟังทางบ้านได้ฟังบ้างไหมครับ
เรนาจังใน stage ของมาชูรุเลยค่ะเรนาจังจะเป็นคาผู้หญิงคนเดียวหมายถึงว่าได้พากย์เป็นตัวละครผู้หญิงในแก๊งที่แบบเป็นสาวคนเดียวในกลุ่มของตัวเอกอะค่ะเวลาไปโปรโมทงานก็จะมี SEiyuu ชายทั้งหลายแหล่แล้วก็แบบว่าเรนาจังก็จะเป็นผู้หญิงคนเดียว
อ่า
แล้วทีนี้ก็แบบว่าก็มีเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเรนาจังแบบว่าต้องต่อยต้องต่อยบอกอะไรอย่างเงี้ยเรนาจังก็อะ
อ่า
อย่างเงี้ยน่ารักมากเลยค่ะเวลายิ้มเวลาต่อยโอ้
อืม
my god น่ารักมากค่ะ
อ่า
ทำไมเราพูดแต่คำว่าน่ารักกันนะก็เพราะว่าเรนาจังน่ารักอะค่ะ
อ่ะ
นั่นแหละครับ <chuckles>
วีรกรรมอันน่ารักของเรนาจังค่ะแล้วก็เรนาจังก็ไปออกวิทยุอะไรอย่างเงี้ยเรนาจังก็ได้พูดถึงแบบว่าบทบาทของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วพูดด้วยแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นเป็นที่เราติดฟิลเตอร์หรือว่ายังไงแต่เรามีความรู้สึกว่าเวลาที่เรนาจังแบบว่าออกราดิโออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตัวละครที่ตัวเองพากย์อะไรอย่างเงี้ยเรนาจังจะดูแบบ
อืม
happy อุเรชีมากๆในน้ำเสียงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมันมันน่ารักมากคือเรนาจังมีแต่อะไรน่ารักอะ
อืม อืม
<chuckles>
แล้ว
<laughs>
แล้วคุณปามีเรื่องอะไรมาเล่าบ้างไหมครับ
ก็ถ้าคุณมีด้านน่ารักของเราก็จะด้านเซ็กซี่ก็ stage ล่าสุดเลยค่ะจำเฟส
ยังไงฮะ
ชาเชนซอแมนก็คือเวเลยนะจังได้ภาพเป็นเรเซ่ก็คือตอนเปิดตัวก็คือแบบเสียงก็จะมาแบบนิ่งๆมีความเซ็กซี่แต่พอเปิดตัวมาก็จะเข้าฟิลเตอร์ความน่ารักขึ้นมาทันทีเลยค่ะ <chuckles>
อ่า
ก็จะกลายเป็นแบบน่ารักน่ารักไปเลยอะค่ะถูกต้อง
อืมยังคงคอนเซปต์ความน่ารักไว้
ใช่
หรือว่าเป็นเพราะว่าพวกเราติดฟิลเตอร์ความน่ารักให้กับเรนาจังอะนะ
<chuckles>
นั่นสินะยังไงกันสิ
นั่น อ๋อ
<chuckles>
เรนาจังทำอะไรก็น่ารักไปหมดนั่นแหละ
โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมความน่ารักละกันนะครับผมของอ่าคุณเรนะทีเนี้ยครับผมสมมุติว่าสมมุติว่าวันดีคืนดีเนี่ยเดินไปเจอกับคุณเรนะเนี่ยแล้วแบบได้ทักทายเขาเนี่ยอ่ามีอะไรอยากจะบอกกับเขาครับผม
เลนาจังต้องขอบคุณคิเมสึที่ทำให้เรารู้จักเลนาจังนะและแบบว่าเพราะบทคานาโอะเลยทำให้รู้จักเลนาจังจนถึงทุกวันนี้เลนาจังเป็น SEiyuu ที่พากย์เก่งมากๆไม่ว่าจะบทน่ารักบทเซ็กซี่ก็เอาได้อยู่หมดเลยและปีนี้ก็เป็นปีทองของเลนาจังอีกด้วยขอให้ปีนี้ประสบความสำเร็จเยอะๆนะ
เรนาจังอืมเรนาจังเป็นคนที่น่ารักมาก เสียงมีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำเสียงที่น่ารักไพเราะแล้วก็น่าฟัง ร้องเพลงเก่งมาก พากย์ก็เก่งมาก ปีนี้มีผลงานเยอะแยะมากมายให้เราได้มารับฟังรับชมผลงานของเรนาจัง ก็หวังว่าปีหน้าก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกๆปีเป็นปีที่เรนาจังมีงานเข้ามาเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้กินข้าวอร่อยๆในทุกวัน แล้วก็ทำงานผลทำผลงานดีๆมาให้เราได้รับชมและรับฟังแบบนี้ตลอดไปเลยนะ รักเรนาจังนะ
อ่า โค้งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของเรานะครับผม กับช่วง SEiyuu Express เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หา sound pad หา soundboard ก่อน <laughs> ต้องมีมี sound ประกอบอยู่ไหน อ่า
เย้
เย่นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม อธิบายกฎกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือเราจะให้เวลากับแขกรับเชิญที่จะมาขายเซยูนะครับผม คนละหนึ่งนาทีนะครับผม ขายยังไงก็ได้นะครับผม นักพากย์คนนี้นะครับผม ในสไตล์ของตัวเองเลยนะครับผม ภายในหนึ่งนาทีนะครับผม จะแรปจะอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับผม
เอางี้ อันเนี้ยมาสองคน
อืม
ผมอยากให้พวกคุณ assemble กันเลย
รวมพลัง
อืม
รวมพลัง
อืม
ภายในหนึ่งนาที สองคนผสมกันขาย
แย่ละ
โอ้ตายแล้ว
คุณปาล์มเราให้เกียรติคุณปาล์มแรปก่อนเราเลยอย่าเราแรปปิดท้ายให้สวย
อ่า
<coughs> โอเค
โอ้มีการ challenge กันเกิดขึ้นนะครับผม challenge make us strong เลยทีเดียว
<laughs>
โอเคครับ
ๆได้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วนะครับผม เวทีนี้เป็นของคุณครับ เชิญเลยฮะ
โอเคค่ะ Ueda Reina นะคะเป็น seiyuu ที่มีเสียงหวานมากๆเลยค่ะไม่ว่าอยู่ในค่ายแปดเอ็ดนะคะแล้วก็แต่ละภาคนะคะจะก็ให้ได้อยู่บทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบทน่ารักบทเซ็กซี่บทสาวดราม่าเวทเลยนะจังก็ทำได้หมดเลยค่ะอีกทั้งร้องเพลงก็น่ารักมากๆเลยนะคะและเวลาออกอีเวนต์ก็เป็นแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะฝากติดตามอุเออุเอดะเรนะด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บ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 
ก็นะคะอุเอดะเรนะนะคะ เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็น่ารักไปหมด ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยค่ะ กินกินนอนภาคหรือว่าทำอะไรอยู่บน stage อะไรก็ทุกอย่างค่ะ น่ารักหมดเลยนะคะ เสียงน่ารักขนาดนี้คุณจะไม่ติดตามได้ยังไงคะ รีบติดตามได้เลยนะคะ ก็เป็นนะคะ ไปฟังไปฟังเพลงกันได้ ไปฟังเพลงกันหรือยังคะ ไปฟังเพลงกันได้นะคะ ที่ Spotify Apple Music สามารถฟังได้นะคะ สามารถไปฟังกันได้เลยไม่ล็อกโซนนะคะ ฝากอุเอดะเรนาจังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะซังรักเรนาจังที่สุดในโลกความน่ารักของโลกใบนี้ขอบคุณค่ะ
อ่า โอ้โห ขนาดรวมพลังก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้นะครับผม เป็นไงครับผมวันนี้นะฮะ ก็มากันแบบว่าแปลกตานะครับผมนะ ก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่มาขายนักพากย์หญิงกันเนี่ย
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แบบว่าตื่นเต้นมากแบบ <laughs> คือกลัวว่าจะทำแบบว่าขายออกมาได้ไม่ดี
อ่า
แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ของเราอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรารักเซยูทุกคนเท่าเทียม
อ่า
เอาอาจจะมีแบบว่า tier tier list นิดหน่อย แต่เรารัก
<laughs>
SeiyuU ทุกคนนะคะ ก็หวังว่าเอ่อทุกคนจะชอบเรื่องราวของเรนาจังหรือว่าชอบบทบาทที่เรนาจังเป็นคนพากย์แล้วก็หวังว่าจะติดตามเรนาจังกันเยอะๆนะคะ
อ่า
ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัย ทุกคนสามารถเพิ่มเติมกันได้ที่ mention นะคะ หรือว่าจะมาพูดคุยกันได้นะคะที่เพจ SeiyuuTH นะคะ
ครับผม
มาพูดคุยด้วยกันได้นะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับผม อ่า ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยนะคะ
แล้วก็ก่อนจะเข้าช่วง ending ของเรานะครับผม มีฝาก brief มานะครับผม <coughs> ทำเสียงสองก่อน Martini Tonight แฟนพอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องราวและผลงานของมาซาสกิ ซูซูกิ หรือป๋ามาตินในซีซั่นที่สี่ ไม่ป๋าคู่ไม่รู้ใคร เล่าเรื่องราวของศิลปินที่มาร่วมบรรเลงเพลงรักกับป๋ามาติน on air ทุกวันอาทิตย์เที่ยงคืนทาง Spotify และ Youtube ช่อง Martini Tonight ก็ไปติดตามกันได้นะครับผม Martini Tonight นะครับผม อ่า อย่างทำกันมาเป็นซีซั่นที่สี่แล้วนะครับผมสนใจก็ไปรับฟังกันได้ทั้งทาง Youtube แล้วก็ Spotify เลยนะครับผม อ่า ช่อง Martini Tonight นะครับผม อ่ะ แล้วเมื่อกี้ทำเสียงสองทำไมพูดดีๆแต่แรกก็ได้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อ่า ทุกคนก็คงได้รู้จักทำความรู้จักกับคุณอุเอดะเรนะกันไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็อย่างที่คุณมิตรบอกไปนะครับผม ใครที่อยากจะเพิ่มเติมเรื่องราวอะไรของเธอสามารถพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์ อ่า เลยเช่นกันนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม episode หน้าจะเป็นนักพากย์ท่านไหนนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วไว้เจอกันใน episode ต่อไปครับผม แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY to SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดีเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดีเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ